นี้บรรดามนุษย์ผู้ประเสริฐได้พากันประกอบพิธีอ่านเป็นบุญเป็นผุศลเป็นความ <c oughs> บริสุทธิ์ของจิตใจเป็นการพัฒนาคุณงามความดีเป็นสิ่งที่จะทำให้เกิดเป็นประโยชน์ทั้งในชาติปัจจุบันและในชาติอนาคตรวมกระทั่งถึงเป็นประโยชน์ต่อบรรดาเพื่อร่วมเกิดแก่เจ็บตาย ได้เป็นพฤติกรรมแห่งการเข้าถึงความพาสุขแห่งความเจริญโดวยว่ามนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงที่มาอาศัยกันอยู่บนโลกใบนี้แท้ดีจริงแล้วกว็ควรจะมีแต่ความสุขก็ควรจะมีแต่ความสบายก็ควรจะมีแต่ความเจริญก้าวหน้าแต่ในความเป็นจริงแล้วมนุษย์ที่อยู่บนโลกใบนี้ไม่ได้มีความสุขไม่ได้มีความเจริญไม่ได้มีความก้าวหน้าถึงข้าวของ ทางวิทยาศาสตร์ที่จะทำให้เกิดความสะดวกสบายแต่จิตใจของมนุษย์ก็กลับตกต่ำลงทำให้เกิดความเล่าร้อนทำให้เกิดความเสียหายทำให้เกิดความทุกข์ยากลำบากทำให้เกิดปัญหาซึ่งจะมองไปในทิศใดในประเทศใดในเมืองใดก็ตามผู้คนทั้งหลายก็อ,อยู่ในฐานะของคนเจ็บป่วยทั้งท้งร่างกายและจิตใจ รวมทั้งถึงมีความดิ้นรนกระเสือกกระสนขนขวายหาความสุขหาเงินหาทองก็ไม่ได้มีความพอเพียงไม่ได้มีสิ่งใดที่จะมาทำให้เกิดความยุติในความอยากลงได้นั่นก็แปลว่ามนุษย์ที่มาอยู่บนโลกนี้โดยรวมแล้วก็โดนความทุกข์จากธรรมชาติ ก็เป็นส่วนหนึ่งแต่ความทุกข์ที่เกิดจากจิตใจและมนุษย์ด้วยกันเอง<ม>ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งแต่สิ่งที่ทำให้เกิดเป็นปัญหา <c oughs> ก็คือความทุกข์ความทรมานความยากลำบาก <c oughs> การเกิดจากจิตใจของมนุษย์เองนั้นจะมีผลต่อเนื่องกันไปถึงอนา,าคตในโลกของ <c oughs> การเวียนว่ายตายเกิด ดังนั้นมนุษย์ทั้งหลายต้องพวงแทนที่จะอยู่กันด้วยความผาสุกเจริญรุ่งเรืองและก็มีแต่ความดีมีแต่ความเป็นหุศสลกับเป็นอกุศลกับมีแต่เรื่องของความทะเลาะบอกแวงเรื่องของความแก่งแย่งชิงดีเรื่องของทุกข์ยากลำบาก ไม่ค่อยมีคนต้นใจจะทําคุณงามความดีถือว่าความดีเป็นสิ่งที่ยากทั้งๆท,ท,ที่ความดีมีไว้ให้มนุษย์ทำแต่มนุษย์ก็กลับกลายเป็นคนปฏิเสธจะเอาแต่ความสุขเอาแต่ความสบายของตนเองเป็นที่ตั้งพลังจิตแห่งการสร้างคุณงามความดีก็หมดลงลดน้อยถอยลงไม่มีการแบ่งปันไม่มีความเมตตาไม่มีความช่วยเหลือไม่เคยคิดที่จะเห็น <c oughs> ประโยชน์ส่วนรวมเป็นเรื่องยิ่งใหญ่ดังนั้นมนุษย์ก็จึงเป็นผู้ไม่สามารถที่จะพัฒนาจิตพัฒนาใจได้และเน้นที่สุดจากการที่ไม่มีความเมตตาไม่มีความเผื่อเผื่อแผ่ไม่มีความที่อยากปรารถนาให้คนอื่นได้ดีก็จึงกลับมาเป็นอัตตาเป็นตัวตนเป็นมานะาเป็นที่ถี่เอาแต่ตัวเอาแต่ตนเป็นที่ตั้ง และในที่สุดนั้นก็มีแต่กิเลสขึ้นพ,อพ่อปูนบัดนี้เราก็ได้เป็นผู้เรียนรู้ได้เข้าใจถึงพระธรรมคราจังสอนแท้ที่จริงแล้วพระพุทธพระพุทธองค์และพระริยาสาวกทั้งหลายทั้งปวง เขาก็ได้เป็นตัวอย่างให้เราได้เห็นว่าเขาได้ทำคุณงามความดีอยู่ตลอดเวลาความตั้งใจในการทําคุณงามความดีนั้นถือเป็นหน้าที่ถือเป็นการงานถือเป็นความรับผิดชอบถือเป็นบุญปณิสัยส่วนตัวของผู้ประเสริฐผู้ที่มีบุญญาปรมีจะได้เห็นการทําคุณงามความดีนั้นเป็นสิ่งที่จะต้อง <c oughs> ทำให้เกิดขึ้นในจิตใจเมื่อเรามาเทียบเคียงกับตัวเรา การทำคุณงามความดีทั้งต่อตอนเองและต่อคนอื่นก็จะเกิดขึ้นได้ยากเราไม่มีความตั้งใจในการทำคุณงามความดีเราไม่มีกำลังใจเราไม่ได้มีพลังจิตไม่มีสิ่งใดที่จะมาทำให้เกิดความ <c oughs> มั่นคงและมีกำลังอันพ <c oughs> อันที่จะเสียสละบบดนี้เราก็จะต้องเป็นผู้กลับมาใช้สติใช้ปัญญาทบทวน การทำความคุณนามความดีนั้นแท้จริงแท้เราพิจารณาก็เป็นสิ่งที่ใครก็ตามหรือเราทำอะไรใดๆก็ตามถ้ามีใครรู้หรือไม่มีใครรู้เมื่อคนได้รับผล เขาก็จะเกิดเป็นเรื่องของการสรรเสริญคือการยกย่องการสรรเสริญการยกย่องก็เหมือนกับการอวยพรมนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงถ้าได้รับการสรรเสริญได้รับการยกย่องได้รับการ <c oughs> เชิดชูก็ถือเป็นพรอ,อันประเสริฐพรจากมนุษย์ที่มากมายจะมีแต่ผลดีในชีวิตทั้งในปัจจุบันและในอนาคตจะเป็นการสร้างบุญสร้างบาร,รมีดังนั้นหากเราทั้งหลายไม่มีอุปนิสัยไม่มีกําลังใจละคุณงามความดีก็ต้องเป็นผู้พิจารณาว่า ความดีนั้นเป็นสิ่งที่ประเสริฐเป็นสิ่งที่ผู้คนเขายกย่องเราเกิดมาชาติหนึ่งก็ควรจะมีคนได้มีการสรรเสริญได้มีความยกย่องในคุณงามความดีของเราและในการทําความดีนั้น ถ้าพิจารณาไปตามความเป็นจริงแล้วก็ถือเป็นการสร้างบุญสร้างกุศลให้กับตนเองไม่มีอะไรจะมีเรื่องเสียหายการทําคุญงามความดีไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ในศาสนาการบําเพ็ญเพียรหรือการทําตัวให้เป็นตัวอย่างก็ถือเป็นการสร้างบุญสร้างกุศลก็เป็นเรื่องที่จะได้ประโยชน์ทั้งในชาตินี้แหละในชาตินหน้าเราก็อาจจะเป็นผู้ที่จะต้องถามตัวเองจะทําอย่างไรให้เกิดแรงบันดาลใจให้เกิดความเข้าใจ ให้เกิดความตั้งใจที่จะไม่เปลี่ยนแปลงเพราะความดีนั้นถ้าไม่มีอะไรมาเสริมก็จะกลายเป็นลดน้อยถอยลงในที่สุดก็จะกลายเป็นเลอะเลือนและก็ หลังเดือนหายไปในที่สุดก็จะยุติเมื่อยุติทาคุณงามความดีความไม่ดีก็จะเข้ามาแทรกแซงแทนที่เราก็จะกลายเป็นคนหลงไหลมัวเมาเพลิดเพลินสนุกสนานเราก็จะกลายเป็นคนเข้าไปอยู่ใต้อํานาจแห่งความโลภความปวดความหลงก็จะเป็นปัญหาต่อเนื่องทําให้เราทุกข์ยากลําบากทรมานแสนสาหัสปัจจุบันเราก็จะต้องเป็นผู้หาเหตุหาผลของการทําคุณงามความดีถ้าพิจารณาไปตามความเป็นจริงแล้วเราเทียเท้ด ทั้งหลายทั้งปวงที่ได้ขึ้นไปสวยสุกบนสวงสวรรค์ก็เกิดจากการทําคุณงามความดีในขณะที่เป็นมนุษย์ในขณะที่ยังมีโอกาสทํากับเพื่อนมนุษย์ทํากับตนเองทํากับคนใกล้ตัวทากับคนที่เกี่ยวข้องหรือทำกับคนทั่วไปก็ถือเป็นการทําคุณงามความดีโดยเฉพาะอย่างยิ่งเอา <c oughs> กิเลสทั้งหลายทั้งปวงในตัวออกให้เหลือน้อยลดน้อยถอยลงจนทั้งหมดนั่นคือความดีอันสูงสุดนั่นนำผลที่จะส่งมาให้ถึงชีวิตในปัจจุบันและในอนาคตที่สุดท,ที่ตามมาก็คือความผาสุขความสบายคนทำความดีจะมีแต่ความสุข มีแต่ความเจริญไม่มีเรื่องอะไรต้องเดือดร้อนไม่มีเรื่องอะไรต้องเสียหายไม่มีเรื่องอะไรที่จะต้องเกิดความอึดอัดขับแค้นหรือถูกทําลายทําลายเพราะฉะนั้นความดีก็จึงมีประโยชน์มากมายเราจะต้องให้ กิตนั้นได้ระลึกถึงว่าความดีนั้นเมื่อเราสร้างขึ้นไปแล้วจะทําให้ตัวเองก็ได้บุญได้กุศลทําให้ตัวเองได้ความสุขและในความดีที่เราทําไปนั้นแม้บดจะเป็นเล็กเล็กน้อยน้อยอย่างใดก็ตามก็จะทําให้สังคมมีความผาสุกมีความสบายและก็มีความเจริญดังนั้นความดีเป็นสิ่งที่เราก็ควรจะต้องให้เห็นว่าเป็นหลักการและเป็นเป้าหมายเป็นสิ่งที่ต้องดําเนินการบัดนี้เราทั้งหลายทั้งปวงก็จะต้องเป็นผู้มีปัญญาว่าในขณะนี้ไว นี้ช่วงนี้เราควรจะทําคุณความความดีด้านอะไรข้ออะไรความดีเหมือนกับการสร้างบารมีบารมีมีต้องหลายอย่างเพราะฉะนั้นเราก็ต้องสํารวจสวนตาว่าบารมีของเรายังขาดตกบกพร่องในข้อไหนบ้างถ้าว่ายังเป็นเรื่องของ <c oughs> <c oughs> การไม่เต็มการยังไม่มี คุณภาพยังไม่มีคุณสมบัติที่ครบถ้วนเราก็ควรจะต้องตั้งเป้าหมายให้ชัดเจนว่าเราจะทําำุลง,งามความดีในด้านอะไรไม่ว่าจะเป็นทานไม่ว่าจะเป็นศีลไม่ว่าจะเป็นเนคคมมไม่ว่าจะเป็นเมตตาไม่ว่าจะเป็นอะไรในสิบข้อนี้เราก็ต้องตั้งเป้าหมายเพื่อที่จะทําให้เกิดความสมบูรณ์เพราะฉะนั้น มนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงหากไม่มีเป้าหมายในการทาบุาความความดีก็จะไม่มีกําลังใจก็จะไม่มีแผนการก็จะไม่มีความใส่ใจสนใจไม่มีสิ่งที่จะทําให้เกิดการเ <c oughs> ข้มแข็งในจิตใจที่จะตั้งมั่นในคุณงามความดีไม่ว่าความดีนั่นจะมากหรือน้อยต่างๆไม่ว่าจะทะละเรื่องของกําลังกายเรื่องของกําลังสติเรื่องของกําลังทราบเรื่องของ ปัญญาทั้งหลายทั้งปวงหรือความเมตตาความช่วยเหลือนั่นก็เป็นสิ่งที่เราควรจะต้องเกิดให้ขึ้นในใจิตใจแต่ผ่านการที่เรา <c oughs> ทั้งหลายนั้นมีโอกาสที่เกี่ยวข้องกับมนุษย์ <c oughs> ก็จะต้องเป็นคนที่จะต้องสอดสองดูแลหาความเป็นจริงว่าเราจะทำประโยชน์อะไรให้กับสังคมได้บ้างไม่ใช่เราไปอยู่ที่สังคมใดไม่เคยคิดที่จะพัฒนาสังคมนั้นไปอยู่ที่ไหนที่นั่นไม่เคยมีความเจริญจากความ สามารถของเราจากความคิดจากการเสียสละของเราเลยก็แสดงว่าเราเป็นบุคคลที่ไปอยู่ที่ไหนไม่ได้ทําประโยชน์ใดๆหากเราเปลี่ยนอุปนิสยัยว่าเราไปอยู่ที่ไหนที่ใดแล้วที่นั่นต้องดีกว่าเดิมที่นั่นต้องมีความผาสุขต้องมีความเจริญต้องมีแต่สิ่งที่ดีงามกว่าเดิมนั่นก็คือบุคคลที่เป็นสิริมงคลไปที่ไหนมีแต่ความผาสุขมีแต่ความเจริญไม่ใช่ไหม <c oughs> มีอะไรเกิดขึ้นจากการที่เราไปอยู่จากการที่เราไปคุกคีที่เราไปเกี่ยวข้องหากไปอยู่บริษัทใดบริษัทนั้นไม่มีความเจริญจากการทํางานของเราเลยก็เท่ากับว่าเราไปเบียดเบียนเราไม่ได้ทําประโยชน์ใดๆหากเราไปอยู่ในสังคมใดองคอ์กรใดองคอ์กรน,นั้นมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองมีแต่ความพลาสุกมีแต่ <c oughs> เกียรติยศชื่อเสียงก็ถือว่าเราเป็นคนที่มีสิริมงคลเราจะต้องเป็นคนที่พัฒนาตลอดเวลาเพราะเรานั้น เกิดมาเพื่อที่จะสร้างบุญสร้างกุศลสร้างบรางบรมีในที่สุดแล้วการทําคุณงามความดีก็ถือเป็นประโยชน์หากเรานั้นเป็นผู้ที่จะต้องระลึกไว้สเสมอว่าความดีหลายสิ่งหลายอย่างที่เราทําไปเมื่อเราได้มีการจดได้มีการบันทึกได้มีการจําแล้วก็จะทําให้เกิดกําลังใจคิดถึงทีใดรวมกระทั่งถึงระลึกแล้วถึงครั้งใดก็จะเกิดความกาเกิดความผาสุขเกิดกําลังใจเกิดความภาคภูมิใจ ว่าในเคยขณะที่เคยมาอยู่ที่ไหนที่ใดที่นั้นเคยได้รับประโยชน์จากเราเราเคยทํำ้ังผลงานอราดสอนอะไรไว้นี่ก็คือสิ่งที่จะทําให้เกิดกําลังใจเกิดแรงบันดาลใจและก็เกิดความสุขใจจะใช้ก็เป็นประโยชน์ทั้งในขณะที่มีชีวิตอยู่และขณะที่ใกล้ตายคนที่ใกล้ตายนั้นหากไม่เคยมีคุณงามความดีเลยไม่มีอารมณ์อะไรที่เป็นกุศลที่จะมัน เหี่ยวนำให้จิตใจนั้นพุ่งไปสู่กุศลก็จะกลายเป็นคิดถึงเรื่องอากุศนเมื่ออากุศนเกิดขึ้นเขาก็จะตายไปด้วยอำนาจแห่งอากุศนไม่ว่าจะเป็นความโลภความโกรธความหลงค,ค,ความเพิดความกลัวทั้งหมดทั้งสิ้นนั้นจะพาให้ไปอยู่ในภพภูมิที่ตกต่ำดังนั้นความดีที่เราทำก็จะเป็นประโยชน์ทั้งในขณะที่มีชีวิตอยู่ให้เกิดเป็นบุญเป็นกุศลเป็นจริมงคล อาณาที่กำลังใกล้ตายเราก็จะได้เป็นผู้ที่อยู่ในภพภูมิที่ประเสริฐที่ดีงามและถ้าตายไปแล้วเราก็จะได้ไปเสวยสุขเพราะฉะนั้นแรงบันดาลใจนั้นเป็นสิ่งที่เราควรจะต้องศึกษาเป็นสิ่งที่จะต้องสร้างให้เกิดขึ้นเราจะต้องเป็นผู้ดูผู้คนทั้งหลายทั้งปวมที่เคยผ่านเข้ามาในชีวิตหรือเคยได้เกี่ยวข้องใคยเคย รับรู้ว่าทําไมเขาเป็นคนดีทําไมเขาเป็นคนกล้าหาญทําไมเขาเป็นคนเสียสละเหมือนกับเหล่าบรรดาทหารทั้งหลายวีรบุรุษวีรตรีทั้งหลายวีรชนทั้งหลายผู้เข่งกล้าผู้แกง็งผู้กล้า <c oughs> หาญไม่มีความหวาดไม่มีความปวเสียสละที่จะเอาชีวิตเอาความสุขของตนเองไปแลกกับ <c oughs> ความผ้าสุขของประชาชนของประเทศชาติ <c oughs> เหมือนกับที่กัมพูชานซอน อนุสาวรีย์คคลอันประเสริฐอันสำคัญทั้งๆท,ท,ที่เขาก็เป็นมนุษย์เหมือนเราแต่ทำไมมีแต่คนเคารพกราบไหว้เราก็เป็นคนเหมือนกันทำไมไม่มีอะไรที่ใครเขาจะระลึกถึงเราเลยนี่ก็คือสิ่งที่ทําให้เราได้กลับมาหัวคิดว่าหากมีโอกาสเราก็จะขอทําคุณงามความดีไว้เป็นอนุสอณ์อ,อนุสรที่ได้เกิดมาบนโลกใบนี้ เราต้องทําจิตทําใจให้เกิดความสงบให้เกิดความเป็นธรรมให้เกิดความเข้มแข็งอย่าได้หวาดกลัวอย่าได้เป็นคนวิตกกังวลหลายคนนั้นไม่กล้าทําความดีเพราะกลัวว่าคนอื่นจะมองคนอื่นจะหัวเราะคนอื่นจะคิดผิดคนอื่นจะ <c oughs> เข้าใจผิดนั่นก็แปลว่าไม่ยอมที่จะทําในสิ่งที่ถูกต้องดีงามเป็นเพราะปกป้องและก็เป็นเพราะกลัว,วว่าตัวเองนั้นจะถูกมองในแง่ร้ายซึ่งเป็นเรื่องที่น่าเสียหายหน่า เสียใจเพราะเมื่อตายไปแล้วก็จะมาบอกกับตัวเองว่าเรามีโอกาสทําเราควรจะทําแต่เราก็ไม่ได้ทําเพราะเรามัวแต่ปกปิดเรามัวแต่ป้องกันตัวเองไม่ให้เกิดความอับอายทั้งๆท,ท,ที่เรื่องดีนั้นไม่เป็นเรื่องที่จะต้องอับอายแต่เราก็กลัวคิดไปเองสิ่งต่างๆเหล่านี้เราก็จะต้องเป็นผู้พยายามที่จะพิจารณาว่าเราจะต้องมีความเป็นอุเปเบกขาเข้มแข็งในจิตใจทําคุณงามความดีใครจะว่าอะไรใครจะติดฉินดินทาอิจฉาริษยา ให้จะมองในแง่รายก็เป็นเรื่องของเขาขอให้เราเข้าใจตัวเราว่าเราทําเพราะว่ามันเป็นประโยชน์เราทําเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ดีงามเราทําเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ควรจะทํานี่ก็คือการชนะใจตัวเองไม่เป็นคนรักตัวเองหลายคนนั้นเป็นคนดีแต่เป็นคนรักตัวเองไม่กล้าทําคุณงามความดีไม่กล้าเสียสลาเพราะกลัวเดี๋ยวเขาจะมาคิดตาหนิตีเตียน <c oughs> ติถินนินทาหรือหัวเราะเยาะเย้ยนั่นก็คือสิ่งที่เหล่านั้น ทำลายโอกาสของตนเราเองเราควรจะต้องเป็นผู้มีสติมีปัญญาการทำุณงามความดีของเราเป็นเพราะเราเห็นอกเห็นใจเพื่อนร่วมเกิดแก่เจ็บตายควรจะได้ประโยชน์ควรจะได้มีความสุขควรจะได้มีความเจริญควรจะได้มีความก้าวหน้าเราจะต้องเป็นผู้เห็นใจผู้อื่นมากมายการเห็นผู้ใจคนอื่นมากมายนั้นก็เท่ากับทำลายอัตตาตัวตนของเราเป็นผู้ที่ไม่มีความยึดมั่นถือมั่น เป็นผู้มีเมตตาเป็นผู้มีความปัรถนาดีแต่ผู้คนทั้งหลายทั้งปวงถ้าอุปนิสัยนี้ได้เกิดขึ้นกับใครแล้วผู้นั้นไม่มีวันตกตำ่ำไม่มีวันเสียหายไม่มีวันจะต้องไปอยู่ในอบายภูมิเพราะการทำคุณงามความดีนั้นจะมีแต่การนำไปสู่ภพภูมิที่ดีทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์เพราะฉะนั้นเราทั้งหลายก็จะได้เป็นผู้เข้าถึง <c oughs> พุ้คกุลงามความดีเป็นประจำทําความดีกับทุกคนทําความดีกับคนรอบข้างทําความดีกับคนส่วนรวมทําความดีกับผู้ที่ร่วมส่วนแก่เจ็บตายนั่นก็จะถือว่าเป็นความดีที่ไม่มีเรื่องของการอคติไม่ใช่นั้นเราก็จะทําความดามทาความดีกับคนที่เรารักกับคนที่เราเกี่ยวข้องกับคนที่เรา มีความสัมพันธ์คนอื่นเราจะไม่สนใจเปลี่ยนจิตใจทําความดีให้กับคนใดก็ตามที่ได้เกิดร่วมเกิดแก่เจ็บตายที่มาเกี่ยวข้องก็ควรจะได้รับประโยชน์จากเราเราจะต้องเป็นผู้ให้โดยไม่มีอคติให้โดยได้ไม่มีเงื่อนไขเราจะต้องให้ให้เป็นเรื่องของการสร้างบาร,รมีนั่นก็เป็นสิ่งที่ประเสริฐจะเกิดขึ้นในจิตใจเราจะต้องเป็นผู้เข้าใจหากบางครัง้งบางคาเราไม่สามารถจะคิดได้ตนเอง เราไม่สามารถที่จะมีความรู้ความสามารถเราก็ควรจะต้องสอดส่องด,ดูผู้ใดนั้นเขาทําคุณงามความดีเรามีส่วนช่วยเรามีส่วนร่วมใดใดได้บ้างไม่มากก็น้อยก็ขอให้เป็นส่วนหนึ่งที่แสดงแสดงตัวแสดงตนและก็เป็นการแสดงออกแล้วก็เป็นการแสดงออกของคนมีน้ําใจ เพราะเหตุว่าใครก็ตามที่ทําคุณงามความดีแล้วเราไปช่วยเท่ากับเราสรรเสริญเขาเราเห็นด้วยเราอนุโมทนายินดีกับเขาการที่มนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงได้ทําในสิ่งที่เป็นประโยชน์ก็คือได้สรรเสริญคนดีได้เกี่ยวข้องกับคนดีกับความดีเราก็จะมีความดีติดตัวติดตามไปไม่ใช่เรานั้น เป็นผู้ปฏิเสธใครเขาทําคุณงามความดีเราไม่เกี่ยวเราไม่คล้องเราไม่ไปขอยุ่งเกี่ยวนั่นก็แสดงว่าเราไม่ได้เห็นว่าสิ่งใดๆที่เป็นความดีเราควรจะต้องส่งเสริมสนับสนุนไม่ได้สนับสนุนการทําคุณงามดีความดีของคนอื่นก็จะเป็นอุปนิสัยที่ทําให้ตัวเองนั้นตกทุกข์ได้ยากและเป็นผู้มืดบอดดังนั้นผู้ใดก็ตามไปสนับสนุนคนดีไปช่วยเหลืองานที่คนดีเขาทําเท่ากับว่าเราเป็นผู้ <c oughs> บูชาในสิ่งที่ดีงามดังที่ผู้เจ้าบอกเหมือนกับให้เรานั้นควรจะสรรเสริญบุคคลที่ประเสริฐบุคคลที่ดีงามไม่ใช่ไปสรรเสริญหรือว่าไป <c oughs> เอาใจช่วยกับคนที่ทําแต่คุณทําแต่ความเสียหายไม่เคยทําคุณงานความดีไม่เคยเสียสละรวมกระราทั่งถึงเป็นคนที่ทําให้เกิดความเอาเปรียบในสังคมนี่ก็เป็นสิ่งที่เราควรจะต้องพัฒนาเปลี่ยนแปลงไปเราจะต้องเป็นผู้ พยายามคิดถึงความรู้สึกของคนอื่นว่าบุคคลใดๆก็ตามที่มาเกี่ยวข้องกับเราเขาก็มีความรู้เขาก็มีความรู้สึกเขาก็มีความคิดแต่เขาอาจจะไม่มีโอกาสเขาอาจจะไม่มีความสามารถในขณะที่เรามีโอกาสมีความสามารถเราก็เสียสละ ื่อให้เขาปลดเพื่องความทุกข์ให้เกิดความพาสุกนั่นก็ถือว่าเราใช้สติใช้ปัญญาในการทําคุงามความดีบวกกับจิตใจที่มีความเมตตาจิตใจที่มีความประเสริญอย่าได้เป็นผู้กังวลกับสายตาคนอื่นกับคําพูดของคนอื่นพฤติกรรมของคนอื่นเพราะคนดีคนดีนั่นถ้าเราทําดีแล้วเราก็ไม่หวั่นไหวแต่ถ้า ผู้ใดก็ตามยังใช้สายตาไม่ดีคิดไม่ดีนั่นเขาคือคนเลวคนเลวคือคนที่เราไม่ควรจะให้ความหมายไม่ควรที่จะให้ความสําคัญไม่ควรที่จะนํามาเป็นเงื่อนไขที่จะปิดบงังไม่ให้เราทําคุณงามความดีคนเลวก็มีหน้าที่แต่การตําหนิตีเตียนเป็นผู้หลบเลี่ยงเป็นผู้คอยอิจาริษยาเป็นผู้ที่จะ <c oughs> ขัดขวางไม่ยอมให้คนอื่นทําความดีเพราะตัวเองนั้นไม่ยอมทําความดีก็เลยคิดว่าคนอื่นก็ไม่ควรจะทําความดีซึ่งเราก็ควรจะต้องปฏิเสธเราก็จะต้องเป็นผู้เข้าใจว่าหลายคนนั้นจะเป็นอะไรเราก็ไม่สามารถเป็นเหมือนเขาได้เพียงเขาจะเป็นคนที่ <c oughs> เห็นเกตตัวเราเป็นเหมือนเขาไม่ได้เราก็อย่าไปทําตามเขาเราก็จะต้องเป็นผู้ที่ เทียบเทียบกับคนที่เขาทุมง,งานความดีถึงจะทําไม่ได้เท่าเขาก็ขอติดตามก็ขอมีส่วนเกี่ยวข้องก็ขอมีส่วนเข้าไปผูกพันและก็ไปส่งเสริมสนับสนุนนี่ก็คือเรานั้นไม่ต้องใช้มานาะทิถิว่าเพราะเราไม่เก่งเท่าเขาเพราะเราไม่ดีเท่าเขาเพราะเราไม่รวยเท่าเขาเพราะเราไม่รู้เท่าเขา เราก็ถึงไม่อยากทำแท้ที่จริงแล้วทุกคนก็สามารถที่จะพัฒนาการได้วันนี้เราไม่เก่งไม่ดีไม่พร้อมไม่รวยเราก็ช่วยเหลือตามกำลังสภาและกำลังความสามารถที่เรามีอยู่ในที่สุดเราก็จะพัฒนาต่อไปได้และในที่สุดเราก็ต้องย้อนกลับมาถึงว่าที่เราได้รับสิ่งดีๆที่เราได้ได้เกิดความพัาสุขได้เกิดความสบายก็เป็นเพราะว่าบรรดาผู้คนทั้งหลายทั้งปวงในอดีตเขาได้เสียสละกันไว้ เขาได้ทําให้เราได้เกิดความาสุขให้เกิดความสบายห้ำหทามให้เรานั่นเกิดได้รับประโยชน์ดังนั้นก็จะเป็นการตอบแทนเขาบางครัง้งบางคาเขาอาจจะไม่อยู่เราก็ตอบแทนสถานที่เพื่อให้คุณในอนาคตได้มาได้รับประโยชน์ได้รับความสุขได้รับความสบายความรู้สึกขอบคุณนี้ก็จะได้ส่งผลให้เราเกิดความ มี <c oughs> จิตใจอันผ่องใสมีจิตใจแห่งความกระตันอยู่ซึ่งมนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงได้รับความถูกจากสิ่งใดๆก็ตามไม่เคยละลึกถึง องคนที่เคยทําคนที่เสียสละคนที่เป็นผู้บริจาคคนที่เป็น <c oughs> จัดการจัดเตรียมทุกสิ่งทุกอย่างเราก็จะมีแต่หน้าที่ใช้เราก็จะมีแต่หน้าที่ที่จะมาที่จะเกี่ยวข้องโดยไม่ละลึกถึงคุณงามความดีของผู้เสียสละ <c oughs> เขาเป็นผู้มีน้ําจิตน้ําใจเตรียมหาเข้าของต่างๆ เป็นผู้ออกเงินออกทองเป็นผู้ค้นคิดเป็นผู้จัดระบบจัดระเบียบเป็นผู้ทําให้เกิดความผาสุเราได้รับความผาสุถึงจะไม่มากแต่ก็ดีกว่าที่เราไม่ได้มีอะไรเลยถ้าใครก็ตามได้ลเลือกถึงคุณบุญ <c oughs> คุณที่เขาทําไว้ก็ถือเป็นบุคคลอันประเสริฐได้สร้างกุศลเป็นบุคคลที่พัฒนาจิตพัฒนาใจจิตใจเราก็จะเบิกบานเราก็จะกลายเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีและเป็นคนที่มีคุณธรรมเราจะต้องเป็นผู้ ศึกษาเล่าเรียนและก็เป็นผู้นำความรู้และก็พฤติกรรมของบรรดาอริยาบุคคลของพระพุทธเจ้าของอริยสา,าวกของผู้ที่บำเพ็ญเพียรด้วยความโฟารกด้วยความศรัทธาเพราะมนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงหากได้เข้ามาเกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนาก็มีหน้าที่อย่างเดียวก็คือทำความดีทุกประการ ไม่ว่าความดีนั่นจะเป็นการแสดงออกทางกายทางวาจาหรือทางใจหรือการบำเพ็ญเพียรเพื่อคนอื่นหรือบำเพ็ญเพียรเพื่อตนเองนั่นก็คือความบันนี่ก็คือความดีความงามที่เรานั้ระลึกถึงแล้วจะเกิดพลังติดเราจะมีแรงบรนดาลใจโดยเฉพาะอย่างยิ่งคําสอนของพระพุทธเจ้านั้นสอนให้เราทงําคุณงามความดีประโยชน์ก็จะเกิดขึ้นกับเราตลอดเวลาต้องเป็นผู้อาภัยเปิด อุปนิสัยที่เรียกว่าเห็นอกเห็นใจคนอื่นเขาไม่ได้ดังใจไม่ได้ดังความ ต้องการและไม่ถูกต้องใดๆก็ตามให้เป็นผู้มีความเมตตาให้มีอภัยให้เกิดความรู้สึกเข้าใจว่าเป็นเพราะเขาไม่รู้เป็นเพราะเขาไม่เข้าใจเขาไม่มีประสบการณ์เป็นเพราะเขายังไม่ได้รับการอบรมสั่งสอนดังนั้นการผิดพลาดเกิดขึ้นเราก็จะต้องทําคุณงามความดีด้วยการแนะนําด้วยการให้อภัยด้วยการให้กําลังใจไม่ใช่เขาทําผิดทพาพลาดเราก็จะกลายเป็นคนโกรธคนแค้นตำหนีตีเตียน ต่อว่าให้เกิดความเจ็บช้ำน้ําใจโกรธแค้นอับอายกันนี่ก็คือสิ่งที่เรานั้นไม่ได้ทําคุณงามความดีความดีทําได้หลายอย่างทําดีนั้นสามารถที่จะเป็นเพื่อนที่จะให้คนอื่นเขาเกิดขวัญเกิดกําลังใจเกิดความรู้เกิดความจเจริญก้าวหน้าก็เป็นสิ่งที่เราจะสร้างความสัมพันธ์ที่ดีเราจะต้องอยู่ในสังคมใดๆก็ตามอย่าได้เป็นบุคคลที่มีปัญหา เราจะต้องเป็นคนที่คนเขาอยากจะพบอยากจะเจออยากจะเข้าใกล้อยากจะศึกษาอยากจะเป็นผู้สัมพันธ์อยากจะได้เป็นผู้สนทนาเกี่ยวข้องทงั้งร่วมคุณงามความดีนั่นก็คือสิ่งที่นั่นคือคือสิ่งที่บ่งบอกว่าเรานั้นได้สร้างขึ้นพลังแห่งความเมตตาพลังแห่งความสัมพันธ์ที่ดีจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งเราทั้งหลายเกิดมาบนโลกใบนี้ก็ควรจะหาโอกาสทำคุณงามความดีให้มากที่สุด ให้เป็นเรื่องของอาลยทรัพย์ที่จะติดตามติดตัวไปคนที่ไม่ได้ทําคุณงามความดีนั้นจะสังเกตได้จะมีแต่ปัญหาจะมีแต่อุปสรรคจะมีแต่ความขัดสนจะมีแต่เรื่องของความวุ่นวายความเสียหายจะมีแต่เรื่องของความต้อง ติดขัดอัตคัดปื้เครื่องอุปรสรรคมีแต่คนเกียดคนชังคงไม่ได้มีอุปนิสัยแห่งการสร้างคุณงามความดีดังนั้นเราก็จึงต้องเป็นผู้เปลี่ยนแปลงและพัฒนาตนเองเป็นการทําประโยชน์เป็นการประพฤติปฏิบัติทำการทําคุณงามความดีทั้งในยามที่เราจะต้องใช้ชีวิตตามปกติก็ยังเป็นโอกาสยังเป็นรุนเป็นกุศลเราจะต้องเป็นผู้ <c oughs> อย่าได้กลัวความผิดพลาด การทาความความดีใดๆก็ตามด้วยเจตนาที่ดีอาจจะผิดอาจจะพลาดเขาก็จะต้องเป็นผู้ถือว่าเราก็จะพร้อมเปลี่ยนแปลงแก้ไขและจะพัฒนาเพื่อให้ถูกต้องให้ดีงามเพื่อให้เกิดเป็นประโยชน์เพราะความผิดพลาดนั้นก็เป็นเรื่องปกติแต่ถ้าเรานั้นเป็นผู้มีสติมีปัญญาระมัดระวังความผิดพลาดก็จะน้อยลงถึงเกิดความ ผิดพลาดใดๆก็จะต้องเป็นผู้ยอมรับปรับปรับปรุงเปลี่ยนแปลงปุับปริสัไซ์ของเราก็จะดีขึ้นและเราก็จะกลายเป็นคนที่ทําอะไรแล้วผิดพลาดน้อยลงความสามารถก็ต่างๆก็จะพัฒนาเพิ่มูนขึ้นในที่สุดเราทั้งหลายก็จะต้องให้กําลังโดยตัวเองว่าทําคุณงามความดีเราก็จะต้องเป็นผู้ชมเชยตัวเองว่าเรานั้นเป็นผู้ไม่ดูดายเป็นผู้ไม่เสียเวลามาเกิดบนโลกปีนี้ไม่ใช่ว่าเราอยากจะได้รับคำชมที่จะทำให้เกิดความ เกิดความ เพิดเดหรือเกิดความพยองตัวเราได้รับความชื่นชมเพราะว่าเราเห็นว่าความดีนั้นเป็นสิ่งที่จะติดตามติดตัวเราไปเราจะต้องเป็นผู้ไม่ท้อแท้ท้อแท้ต่อการทําคุณงามความดีไม่ว่าจะถูกขัดขวางไม่เจะมีผู้ปรรคัใดๆไม่สมหวังก็อย่าได้ล้มเลิกอย่าได้เสียหายเราจะต้องสร้างความสุขให้กับตนเองความดีนั้นจะเป็นสิ่งที่จะติดตามเราไปและจะเป็นเครื่องเยียวยามายามที่เราตกทุกข์ได้ยาก ความดีทั้งหลายทั้งปวงก็จะเข้ามาแทรกแซงจะเข้ามาช่วยเหลือจะเข้ามาปัดเป่ารวมัไงถึงมาทําให้เราประสบในความสุขและความเจริญดังนั้นสิ่งต่างๆที่มนุษย์ควรจะรู้และควรจะพัฒนาก็คือเรานั้นทําความดีโดยที่ต้องปลูกฝังให้เป็นอุปนิสัยให้เป็นจิตใจและจะได้รับความคุ้มค่าจากการทําคุณงามความดีพระพุทธเจ้าก็ทําความดีมาตลอดเวลา ทุกภพทุกชาติก็เพื่อให้บรรดาเพื่อนมนุษย์ทั้งหลายได้พ้นทุกข์และบางคนนั้นถึงจะไม่มีโอกาสทําคุณงามความดีไม่มีโอกาสที่เสียอละในเรื่องของกําลังกายเรื่องกําลังทรัพย์สติปัญญาแต่ด้วยพฤติกรรมที่บรรดามนุษย์สามารถแสดงออกได้ก็คือการมีไมตรีด้วยการยิ้มด้วยการใช้วาจาที่ดีด้วยการมี <c oughs> พฤติกรรมแสดงออกในทางที่ดีเพื่อให้เกิดเป็นความ รักเป็นความเห็นใจเป็นความเข้าใจเป็นความขอบคุณสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็เป็นความดีที่เราก็สามารถทําได้สิ่งที่ตอบแทนมาก็จะเป็นสิ่งที่จะทําให้เรามีความสุขทั้งในชาตินี้เลยในชาติหน้าเราไม่เราจะไม่เจอสังคมเลวซามจะไม่เจอคนตกตำ่ำเราจะไม่เจอกับบุคคลที่มีแต่ ความเป็นอัปมงคลเมื่อเราทําความดีแล้วเราจะพบกับสิ่งที่เป็นสิริมงคลเทพติวดาทั้งหลายทั้งปวงก็จะพากันสนสับสนุนพากันปกปักรักษาพากันที่จะส่งเสริมสนับสน,นุนเราก็จะได้เดินทางในการบําเพ็ญเพียรด้วยความจเจริญด้วยความปลอดภัยด้วยความพัฒนาด้วยความก้าวหน้าและจะได้พ้นจากอุปสรรคและอันตรายเพราะฉะนั้นความดีเป็นสิ่งที่เราจะต้องสร้างให้เกิดขึ้นในจิตใจต,ตลอดเวลาบัดนี้ญาติโยมทั้งหลายทั้งปวง ก็ถือเป็นบุคคลที่ได้เกี่ยวข้องกับพระธรรมคำสัง่งสอนพระพุทธศาสนาก็ควรจะต้องตั้งปิดตั้งใจปฏิญาณตนแต่นี้เป็นต้นไปจะทําแต่คุณงามความดีความชั่วความเร็วความเอาเปรียบความขี้เกียจรวมกระทั่งถึงการทําให้สังคมเดือดร้อนจะไม่เกิดขึ้นกับเราอีกเราจะทาแต่สิ่งที่ดีงามผู้คนทั้งหลายจะได้รับประโยชน์จากความสามารถจากน้ําใจของเราก็จะถือเป็นบุคคลที่ได้รับการสรรเสริญได้รับการบูชา ถ้าจะกลายเป็นบุคคลที่มีความหมายเกิดมาบนโลกใบนี้ก็จะเกิดมาด้วยคุณค่าอันยิ่งใหญ่ตายไปก็จะได้เป็นผู้ได้รับสมบัติอันประเสริฐอานิสงส์ผลบุญดีญาติโยมทั้งหลายทั้งปวงได้ตั้งใจประพฤติปฏิบัติได้เรียนรู้ได้ทำคุณงามความดีก็จะเป็นเหตุผลใจให้พ้นจากทุกโศกโรคภัยอันตรายคุศลวิญญาณร้อาถรรพ์าเพศกำทรับกำแจ้ง เสด็จจะราการละกินอุปเทิดต่ภูมงคและวิชาคนพผ่านความยากจนนี่สิ้นโลกลร้โรคระบาดวิญญาณลายปีศาจมารศัตรูประสัทรไมลมายให้ไปที่ยังไม่มียังไม่เป็นจะได้มีได้เป็นใดๆที่มีในความพากสุขร่างกายแข็งแรงจิตใจโปร่งใสอุดมสมบูรณ์ในปัจจัยสี่ประสบผลสาเด็จในช่วยทางโลกอันสูงสุดในหน้าที่การงานในครอบครัวในสังคมด้วยเกียรติยศชื่อเสียบุญบารมีสติปัญญาโชคลาภได้เงินทองได้เข้าถึงความเจริญสูงสุดในชีวิตทางธรรมเป็นผู้มีปัญญาญาณมีดวงตาเห็นธรรม ได้บรรลุมาคผลนิพพานโดยเร็วพันด้วยกันทุกคนทุกท่านเจอ